Tell me you think about it. Tell me you think about it. Tell me you think about it. Tell me you think about it.
และจริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดในการเดินทางมาในต่างเมืองแล้วมันก็ยากขนาดนี้เนี่ย
ใช่
ควรจะเช็คตั๋วขากลับไปก่อน
ว่าเวลาที่มีตั๋วเนี่ยมันมีเวลาเท่าไหร่บ้างเราจะได้คำนวณถูกว่าไปเที่ยวแล้วจะกลับมาทันรถรอบสุดท้ายไหมมิฉะนั้นอาจจะได้นั่งบัตร3
ใช่
ชั่วโมงได้
<laughs> หรืออาจจะต้องเดินกลับนะเป็น
ถูก
common sense ที่เราต้อง ตระหนักไว้เวลามาเที่ยวเมืองยากๆแบบนี้นะครับ
เวลาไปและกลับสำคัญมาก
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะเลยครับ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
การเดินทางของเราโหดขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะฮะหลังจากโดนค่าตั๋วไปเท่าไหร่ก็80 กับ
80 หยวน
80ใช่ไหม
82 รอบ
ก็คือค่าเข้าอุทยานนะฮะ 80 หยวนแล้วก็ค่ารถเนี่ยสำหรับขึ้นไปบนจุดที่เราต้องการจะไป
เออ เออ เออ
อีกจำนวน80 หยวนด้วยกัน
ครับคือ
แล้วพอเข้ามาในนี้เขาก็จะมีรถของอุทยานรอเราอยู่เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ก็คือเหมือนเขาไม่ให้เอารถข้างนอกเข้าไปแหละเพราะว่าถ้าเอาอยู่ดีขับซีซัวขับรถเราขึ้นมาก็แบบเดี๋ยวซีซัวไปแล้วก็หลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้กันว่ารถอุทยานมีเท่านี้คัน
เออ เออ
ผู้โดยสารลงมาหมดแล้วอะไรอย่างงี้
แล้วที่สำคัญคือทางมันค่อนข้างที่จะชันด้วย
ขับยากครับ
แล้วคนขับเขาน่าจะชำนาญอยู่นะเนี่ยอยากจะที่เห็นนะฮะ
โอ้
<laughs> ชำนาญมาก
อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปลงตรงไหนได้บ้างแล้วก็ตามเขาไปอ่ะเพราะว่ามีเพื่อนร่วมทางกับเราอยู่ประมาณ3 คนนะครับมีนักบวชอยู่คนหนึ่งด้วย ก็ถ้าเขานักบวชน่าจะลงวัดแล้วก็จะได้เที่ยววัด
ใช่
หลังจากการเดินทางโดยรถบัสกับนั่งเคเบิลแล้ว พลังงานขาก็มีความจำเป็นไม่ใช่น้อยนะครับ ขุนเขาเหิงซานเป็นหนึ่งใน5ขุนเขาหรืออู่เย่หรือขุนเขาอันมีชื่อเสียงทั้ง5ของประเทศจีน ทั้งนี้นอกจากความสวยงามระดับโลกของยอดเขาทั้ง5แล้ว ยังมีประวัติศาสตร์มาแต่โบราณกาลด้วยครับ คือฮ่องเต้ในอดีตต่างให้ความนับถือสักการะขุนเขาทั้ง5เป็นเสมือนดั่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์
的往事。
นอกจากธรรมชาติสุดอลังการเหมือนออกมาจากหนังจอมยุทธยังไงอย่างนั้น แล้วบนยอดเขายังมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆทั้งศาลเจ้าซุ้มประตูเก๋งจีนวัดของพุทธศาสนาความงามของวิหารพระไตรปิฎกมีต้นไม้นานาชนิดปกคลุมเย็นเขียวชอุ่มทั้งปี
谁也摘不走那扇古老的窗。
ขุนเขาเหิงซานประกอบด้วยยอดเขาทั้งหมด 72 ยอดและมีอาณาเขตกว้างถึง 400 กิโลเมตรแต่จุดที่นักท่องเที่ยวต้องการพิชิตให้ได้ก็คือยอดที่มีความสูงถึง 1,290 เมตรจากระดับน้ำทะเลยอดเขาจู้หลงครับ
淡淡相思都写在脸上，沉沉离别背在肩上，泪水流过脸庞，所有的话现在还。
ต้องดีใจไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ
มากต้องดีใจมากเลยพูดเลย
บอกกันเลยว่าตะกี้เราเดินขึ้นมาจากข้างล่างที่บอกที่คุยกันตะกี้ตอนแรกคิดว่าจะขึ้นมาไม่ทัน
ใช่ ใช่ครับ
ปรากฏว่าเราแบบเปรี้ยว
อ่า
นะครับด้วยความที่มาแล้วไหนๆก็มาอยากจะขึ้นมาให้ถึงเสียเงินไปแล้วว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง
เราผ่านเงินออฟฟิศไปแล้ว
ทั้งหมดก็ใช้เวลา 45 นาที
45 นาทีถึงเกือบ50 นาที
เกือบ เกือบ 50ใช่ในการเดิน
เดินขึ้นมา 4 กิโลเมตร ขึ้นมาถึงตรงนี้ครับจูร่งพีคนะฮะก็จะมีก้อนหินแบบนี้ซึ่งจริงๆก็มีประดับประดาอยู่ตามทางอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนก้อนนี้จะพิเศษกว่าเขาน่าจะเขียนไว้แบบว่านี่คือสุดแล้วอะ
ใช่ คือเป็น original ในการขึ้นมาบนสุดบนนี้
original ครับ
ใช่ฮะ
แล้วด้านหลังที่เห็นอยู่ลางๆนั่นนะครับเหมือนวัดที่แบบอยู่บนสวรรค์จริงๆอ่ะ
ใช่
ถ้าเห็นภาพตะกี้เราเดินขึ้นไปนะโอ้โห
คือมีหมอกแล้วแบบตั้งแต่งานอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วคือจะบอกว่าบันไดที่เดินขึ้นไปมันรู้สึกโอ่อ่าจริงๆมันรู้สึกถึงพลังบางอย่างคือบันไดเขาทำแบบกว้างๆแล้วเดินสบาย
จริง ใช่
ขึ้นไปไหว้เจ้าข้างบนได้นะครับ
ใช่ซึ่งข้างบนนี้นะฮะก็จะมีเหมือนเป็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านหลังแล้วด้านหน้าก็มีเทพอยู่องค์หนึ่งใช่
ด้านหลังด้วยแล้วก็มีอีกองค์ ใช่ครับแต่ตอนนี้เราต้องรีบลงแล้วเพราะว่า
เราต้อง5:30 ใช่ไหมครับ
ตะกี้เราขึ้นมา 45 นาทีเราต้องลงไปตรงนี้ภายใน
ใช่
40 นาทีอีกรอบหนึ่งเพื่อจะไปขึ้นรถคันสุดท้ายตอน 5:30 นเพื่อจะกลับไปที่หน้าประตูอุทยานครับคุณผู้ชม
ต้องครับ
เอาใจช่วยพวกเราด้วยว่าขาจะหลุดหรือเปล่า
โอเคลุยต่อ
ลุยปะวิ่งเลยดีกว่าพี่
谁也摘不走那扇古老的窗。
ขุนเขาเหิงซานจึงได้รับการสถาปนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 5A จากรัฐบาลจีนและถือเป็น 5 ขุนเขาที่อยู่ทางใต้สุดและใกล้ประเทศไทยมากที่สุดครับ การเตรียมตัวท่องเที่ยวขุนเขาเหิงซานทางใต้นี้สามารถทำได้ทั้งแบบวันเดียวไปกลับเมืองฉางซาหรือแบบเดินทางมาพักค้างคืนที่เมืองหนานเย่1คืนก่อนที่จะตื่นเช้าตรู่แล้วมาไล่พิชิตยอดเขาไปตลอดทั้งวันก็ได้ครับ
所有的话，现在还是没有讲。看那青山荡漾在水上，看那晚霞吻着夕阳。我用一生的爱去寻找那一个家。今夜你在。
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศจีนนะครับผมก็มีข้อแนะนำเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองมาฝากอีกสักเล็กน้อยละกันถ้าเกิดใครที่เตรียมเงินมาไม่พอสำหรับการช้อปปิ้งหรือจับจ่ายใช้สอยที่นี่และต้องการจะใช้บัตรเครดิตนะครับก็ต้องไปลงทะเบียน PIN เป็นรหัสตัวเลข4หลักให้เรียบร้อยก่อนกับบัตรเครดิตนั้นนะครับเพราะทุกครั้งที่จะใช้บัตรเครดิตนั้นที่ประเทศจีนนะครับจะต้องใช้รหัส PIN 4หลักนี้ตลอดเวลาทุกครั้งเลยก่อนการใช้นะครับเพราะเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะครับได้โปรดไปลงทะเบียน PIN ไว้ก่อนนะครับเพื่อมาจ่ายเงินที่นี่ได้อย่างเรียบร้อยปลอดภัยครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ผมเลือกซื้อประกันการเดินทาง MSIG Travel Easy ครับเพราะว่าระหว่างการเดินทางเนี่ยนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นหรือว่าเราอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับรวมไปถึง flight ของเราเนี่ย delay หรือกระเป๋าเดินทางหายนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ทันทีเลยนะครับรวมถึงการเคลมค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะฮะทั้งนี้เนี่ยจะทำให้เรานะครับเดินทางพักผ่อนได้อย่างมั่นใจแล้วก็อุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องคอยพะวงหน้าพะวงหลังนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับและทำให้เดินทางพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ครับโดยคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อได้นะครับผ่านทางเอเจนซี่ต่างๆนะครับทางเว็บไซต์ออนไลน์รวมถึงทางแอปพลิเคชันด้วยครับ